สวัสดีค่ะ ติดตามทันข่าวเวลา สิบสี่ นาฬิกาทางไทย พี บี เอส นะคะ ประชาชนจำนวนมากเตรียมมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพของป.ทฤษฎีสหวงษ์พรุ่งนี้ ซึ่งก็ทำให้ยอดการจองตั๋วเครื่องบินที่เดินทางมาจังหวัดบุรีรัมย์เต็มทุกเที่ยวบินนะคะ จนเจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มกำลังอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสาร ประชาชนจำนวนมาก ศิลปินดารา นักธุรกิจ นักการเมืองรวมถึงส่วนราชการ ใช้บริการสายการบินเพื่อเดินทางเข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพของป.ทฤษฎีสหวงษ์ที่จะจัดขึ้นที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งขณะนี้มียอดการจองตั๋วเครื่องบินที่เดินทางมาจังหวัดบุรีรัมย์เต็มทุกเที่ยวบินไปจนถึงวันพรุ่งนี้ นายสมหมายชัยนิตผู้อำนวยการท่าอากาศยานบุรีรัมย์ระบุเพิ่มความเข้มงวดอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารตลอดทั้งสัปดาห์ที่มีพิธีบำเพ็ญกุศลศพของป.ทฤษฎีโดยเฉพาะในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ เพิ่มเจ้าหน้าที่ให้บริการผู้โดยสารจำนวนมาก รวมถึงเตรียมความพร้อมรองรับเครื่องบินเช่าเหมาลำที่จะนำผู้โดยสารเดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพของป.ทฤษฎีค่ะ